นี้ที่มาฉายหนังกันนะครับ
เชิญเลยครับพี่โอครับ
ถามนิดนึงครับพี่โอครับวันนี้ เราเอาหนังมาฉายเราแบบว่า อยากจะส่งต่อและอยากจะบอกอะไรกับนักศึกษา หรือว่าคนทั่ว ๆ ไปที่มางานเกษตรแฟร์บ้างครับ
ค่ะก็เป็นเกษตรแฟร์ ครั้งแรกในรอบ 2-3 ปีที่ไม่ได้จัดมาค่ะ ก็เลยคิดว่าน่าจะเป็นอีเวนต์ใหญ่ที่อยากจะให้คนได้มาดูหนังจอใหญ่ด้วยกัน ก็เป็นครั้งแรกที่สหมงคลฟิล์มเอาหนังในตำนานหลาย ๆ เรื่องมารวมกัน แล้วครั้งนี้ก็จัด 9 คืน 9 เรื่องต่อกัน
ครับผม
ค่ะ ก็อยากให้ทุกคนได้มา enjoy การดูหนังด้วยกัน พาเพื่อนพาแฟนพาครอบครัวมานั่งดู แบบไม่เสียค่าใช้จ่ายแล้วก็สนุกไปด้วยกัน
ครับก็อยากแบ่งปันความสุขนะครับใน
ค่ะ
ช่วงนี้แบบเดือนนี้เดือนแห่งความรักแล้ว
ใช่
ควรจะชวนคนที่คุณแบบนะ มีหนังของคุณด้วยนี่หนังระดับตำนานคุณน่ะ ชื่อเรื่องอะไรนะ
เรื่อง
สิ่งเล็ก ๆ ที่เรียกว่าฟัก
เฮ้ยรัก ใครชอบพี่โชนบ้าง โอ้ยแฟนคลับอยู่นี่ด้วยเขินนะ ตำนานแล้วเราเนี่ย
ฝากไว้ด้วยนะครับ ก็ฝากเชิญชวนเพื่อนๆในเกษตรนะครับ มาดูหนังกลางแปลงกันเยอะๆนะครับ
ครับ
จ้ะแค่นี้แหละ ไม่มีอะไร
โอเคครับขอขอบคุณนะครับ
ฝากไว้ด้วย
คุณจตุสมนะครับ
พี่โอขอบคุณครับ
อันนี้ก็ตัวแทนจากสหมงคลฟิล์มอินเตอร์เนชั่นแนลนะครับ แล้ววันนี้เราก็ต้องขอบคุณสปอนเซอร์ด้วยนะครับมีซูเปอร์ไฟนะครับ แล้วก็แมคโครฟานะครับ
ครับ
แล้วก็มี